สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่วิษณุยังคงเป็นเด็กนักศึกษา ในระหว่างเรียนตัวของวิษณุเองก็มีความชื่นชอบในเรื่องการดูดวงชะตา การเปิดไพ่ยิปซี ชอบที่ขนาดลงทุนศึกษา จนตัวเองเริ่มชำนาญในการดูดวง และเริ่มเป็นที่รู้จักในกลุ่มเพื่อนๆว่า วิษณุเป็นคนที่ดูดวงค่อนข้างแม่น โดยเฉพาะการเปิดไพ่ยิปซี ดูจะเป็นอะไรที่เขาถนัดและชำนาญมากที่สุด มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนสนิทของวิษณุที่ชื่อว่าบอย ก็ได้เข้ามาขอดูดวงกับเขา ซึ่งวิษณุเองก็ไม่ขัดศรัทธา เขานัดวันและจัดการดูดวงให้บอยตามพิธี แต่ในวันนั้นไพ่ที่วิษณุดูให้บอยมันกลับเปิดออกมาไม่ดี และค่อนข้างมีความหมายที่น่ากลัว ซึ่งเมื่อวิษณุลองอ่านไพ่ดู มันก็สื่อว่า ในไม่ช้านี้ ดวงของบอยกำลังจะถึงฆาต อาจจะเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ หลังจากที่วิษณุดูไพ่จบ เขาก็สังเกตเห็นสีหน้าของบอย ว่ามีความเครียดอย่างเห็นได้ชัด และตัววิษณุก็รู้สึกไม่ดีเอามากๆ แต่ก็ยังคงเลือกที่จะปลอบใจบอยไปว่า ตัวเขาเองดูดวงไม่แม่น ไม่ต้องกังวล ถึงแม้จะพูดไปแบบนั้น แต่เขาก็สามารถรับรู้ตัวเองดี ว่าตัวเขาเป็นคนที่ดูดวงแม่น และไม่เคยพลาดเลยสักครั้ง เมื่อบอยกลับมาถึงบ้าน วิษณุก็ได้แต่เครียด แล้วก็ภาวนาว่า ขอให้ครั้งนี้เขาดูดวงไม่แม่น ขอให้ไพ่ที่เขาบอกกับเพื่อนไป กลายเป็นเรื่องที่เขาทายผิด และเข้าใจผิดไปเอง ในช่วงเวลาที่นอนเครียดอยู่ วิษณุก็นึกถึงอาจารย์ที่เคยสอนดูไพ่ เขาบอกว่า ถ้าหากดูดวงให้ใคร แล้วเห็นว่าเจ้าตัวนั้นดวงไม่ดี ซึ่งเป็นคนสนิทหรืออยากจะช่วย ก็ให้วิษณุเอาชุดไพ่ที่ดูให้คนคนนั้น ไปไว้ใต้ฐานพระ และทำการสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน เพื่อให้คนที่อยากช่วยแคล้วคลาดปลอดภัย เมื่อนึกได้แบบนั้น วิษณุก็ตั้งใจทำตามคำแนะนำทันที เพื่อหวังจะช่วยให้เพื่อนสนิทคนนี้ปลอดภัย หลังจากตั้งใจปฏิบัติจนผ่านไปได้เจ็ดวันเจ็ดคืนตามคำบอกเล่า ในคืนวันถัดมา วิษณุก็ได้รับสายโทรศัพท์จากเพื่อนสนิทของบอย ที่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน เพื่อนคนนั้นโทรมาเล่าให้วิษณุฟังว่า บอยเกิดอุบัติเหตุระหว่างกลับต่างจังหวัดในช่วงปิดเทอม สาเหตุเกิดมาจากมอเตอร์ไซค์ที่บอยขี่ เกิดเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันจนตกข้างทาง อาการค่อนข้างสาหัส แต่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลและยังไม่รู้สึกตัว ซึ่งวิษณุก็ตกใจและก็รู้สึกดีใจที่ได้รับข่าวว่า บอยแค่บาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิต แต่ยังคงมีความกังวล เพราะตอนนี้บอยยังนอนไม่ได้สติอยู่ ในคืนแรก หลังจากที่วิษณุได้รับข่าวบอย เขาก็กังวลและเป็นห่วงเพื่อน มันก็ทำให้เขานอนไม่หลับ เขานอนพลิกตัวไปมา ในใจก็ยังนึกพะวงว่า เพื่อนจะเป็นอะไรมากไหม ป่านนี้ จะได้สติขึ้นมาบ้างหรือยัง จนเวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงตีหนึ่ง วิษณุลุกขึ้นจากเตียง เพื่อตั้งใจจะลงไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่างของบ้าน ในคืนนั้นเขาจำได้แม่นว่า บรรยากาศมันช่างเงียบและวังเวงจนผิดสังเกต หลังจากที่เข้าห้องน้ำทำธุระเสร็จ กำลังจะหันหลังเดินขึ้นบันได จู่ๆจากบรรยากาศเงียบๆและนิ่งสงบ ก็เกิดมีลมจากที่ไหนไม่รู้ พัดมากระทบกับหน้าต่างบ้านของเขาจนมันสั่น ลมนั้นมันพัดมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นสาบของอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็ชัดเจน จนทำให้วิษณุเกือบวิ่งเข้าห้องน้ำเข้าไปอ้วกด้วยซ้ำ หลังจากกลิ่นสาบนั้นลอยผ่านไป วิษณุ ก็เหมือนกับได้ยินเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง โดยเป็นเสียงตะโกนเรียกชื่อเขามาจากบริเวณหน้าบ้านถึงสามครั้ง แต่เมื่อเขามองหาที่มากลับไม่พบเจอใคร เห็นเพียงแต่เงาดำๆซึ่งมองไม่ชัด ลอยผ่านหน้าบ้านไปเฉยๆ วิษณุเริ่มรู้สึกแปลกเลยรีบขึ้นชั้นสอง สวดมนต์และเข้านอนในทันที แต่หลังจากเหตุการณ์แปลกๆหลอนๆนั้นผ่านไป ตัวของวิษณุเองก็กลับไม่พบเจออะไรอีกเลย จนเวลาผ่านมาประมาณสามวัน หลังจากที่เขาได้รับข่าวของเพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุ หลังจากที่ไม่ได้ยินข่าวคราวของบอยมานานเป็นเวลาสามวัน เขาก็เกิดเป็นกังวล และมันก็ทำให้เขานอนไม่หลับอีกครั้ง แต่ก็ยังพยายามข่มตาและคิดในใจว่า พรุ่งนี้จะลองติดต่อไปทางเพื่อน คนที่โทรมาบอกข่าวของบอยกับเขาดู ในช่วงเวลาที่นอนคิดเป็นกังวล จู่ๆหน้าต่างห้องนอนของวิษณุ ก็เหมือนมีเสียงของก้อนหินมากระทบกับกระจกหน้าต่าง เสียงนั้นมันทำให้เขาหลุดจากภวังค์ และลุกขึ้นไปดูความผิดปกติ เมื่อเดินไปเพียงไม่กี่ก้าว จนใกล้จะถึงหน้าต่างห้อง มันก็มีลมแบบเดิมเหมือนในคืนก่อน พัดเข้ามากระทบจนหน้าต่างนั้นสั่น และกลิ่นเหม็นสาบมันก็ลอยเข้ามาตีจมูกของเขาอีกครั้ง แต่เมื่อตั้งสติได้ เขาก็เดินตรงเข้าไปที่หน้าต่างและเปิดมัน เพื่อชะโงกตัวออกไปมองหาที่มาของกลิ่น ในระหว่างที่กำลังหาที่มาของกลิ่นนั้น จู่ๆเสียงเรียกชื่อของวิษณุก็ดังขึ้นมาจากทางหน้าบ้านอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ วิษณุมองไปทางที่มาของเสียง และเขา ก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเห็นหน้าไม่ชัด เขาเห็นเพียงแค่ผู้ชายคนนั้น สวมเสื้อและกางเกงขาสั้น ซึ่งมันก็ขาดลุ่งลิ่ง ผู้ชายคนนั้นเหมือนจะเห็นว่าวิษณุมองมาทางเขา และไม่นานนัก เขาก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธว่า มึงทำให้กูตาย กูจะเอามึงไปแทนกู มึงต้องไปกับกู หลังจากตะโกนด่าด้วยความโกรธแค้น ผู้ชายคนนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา ทิ้งให้วิษณุยืนอึ้งแบบทำอะไรไม่ถูก เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น หลังจากที่ตอนแรกวิษณุตั้งใจจะโทรหาเพื่อนคนนั้นในตอนเช้า เพื่อถามไถ่เรื่องราวของบอย แต่ตอนนี้ วิษณุเปลี่ยนใจรีบเดินไปหยิบโทรศัพท์และกดเบอร์โทรหาในทันที หลังจากที่เพื่อนคนนั้นรับสาย วิษณุก็รีบถามถึงชุดแต่งกายของบอยเมื่อวันเกิดเหตุ ว่าในวันนั้นตัวของบอยสวมใส่เสื้อสีขาวและนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินใช่ไหม ถึงแม้ว่าเพื่อนจะงงกับคำถามของวิษณุ แต่เขาก็ได้บอกกลับมาในทันทีว่า ในวันนั้น บอยไม่ได้แต่งกายแบบที่วิษณุบอก แต่คู่กรณีอีกคนที่เสียชีวิตในคืนนั้น เขากลับแต่งกายแบบเดียวกันกับที่วิษณุบอก ซึ่งเพื่อนก็ยังเล่าให้ฟังต่ออีกว่า สภาพศพของชายคนนั้นคอหัก และตายในที่เกิดเหตุทันที หลังจากที่ได้ยินวิษณุก็เกิดอาการขนลุก แล้วก็เข้าใจทุกอย่างว่า สิ่งที่เพิ่งเกิดเมื่อสักครู่นั้นคืออะไร เพราะวิษณุทำการแก้ไขดวงชะตาของบอยในครั้งนั้น มันจึงทำให้ชายผู้เคราะห์ร้ายต้องกลายเป็นตัวตายตัวแทนของบอยในทันที ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้วิษณุรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก และตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศล ส่วนบอยเอง หลังจากหายดีเขาก็ตัดสินใจบวชให้ผู้ชายโชคร้าย หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวจากปากของวิษณุ
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ